คลิปนี้เป็น part สองใครที่หลงเข้ามาเชิญไปชม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนครับไม่งั้นมีงงไม่ใช่น้อยสืบต่อจาก part ก่อนหลังจากพระเอกเรายื้อเวลาไว้ให้แม่นางหัวทองได้หนีไปและนั่นคือทั้งหมดของฉากนี้ครับแล้วทำได้เพียงมองเธอเดินจากไปกับคนใหม่แถมดันไม่ได้ศิลามาเปิดประตูต่อไปอีกแล้วไงต่อละเนี่ยมาเปิดวิกิแป๊บครับเดินวนไปวนมาไอ้เครื่องเป่าลมนี่ดูท่าจะมีอะไรยังไงอยู่ลองปุดปูดสักหน่อยสิอ่าไม่เห็นมีอะไรเลยงั้นยึดคติช่างแม่มก็ได้ลงไปตบแมลงต่อดีกว่าแต่ในขณะที่กำลังเจโรนิโมลงมาไอ้ใจเอ็นเวนี่มาไงฟะเนี่ยเฮ้ยหลังจากที่ร่วงลงมาไอ้หนุ่มนี่ทำท่าแสดงอาการเอ๋อใส่หน้าที่ไกด์นำเที่ยวจึงตกมาอยู่ที่เราความมืดแปดด้านทำเอาชีวิตต้องกลับมาพานพบกับอีป้านี่อีกรอบนางที่เห็นเราไปต่อไม่เป็นเลยบอกให้เซิร์งสามช่าให้ฟังหน่อยซึ่งพอเล่นจบเสาหินที่เคยนิ่งอยู่นานจึงยอมทางออกแต่โดยดีตามที่วิกิกล่าวไว้คือเรามาถูกทางแล้วครับเมื่อพางออกมาความชิบหายที่เคยโดนผนึกมานานแสนนานได้กลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้งนี่มันไอ้ไส้เดือนดินที่เห็นในฝันนี่ว่าอีจะอ้วกข่าวดีที่ร่างนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช่ครับผมพูดคำว่าร่างมันมีอีกหลายร่างเลยล่ะคุณเอ้ยฟันชอแชะชอแชะใส่ถุงน้ำเชื้อมันโอเยโอเยลมไปสีอีน้องตอกเสาเข็มอีกหน่อยฉากนี้ขออนุญาตเล่นนานๆหน่อยครับผมชอบทำไมอ่ะใครๆก็ชอบฉากอสูรโดนผนึกใช่ไหมไอ้พยาธิที่กลายเป็นเศษฝุ่นโดนดูดกลับไปสู่เสาหินตามเคยฮะเรียบร้อยจบเรื่องอสูรไส้เดือนอีป้าชี้แนะเป็นในในเชิงผลักไสไล่ส่งว่าให้ไปตามหาคนที่รู้เรื่องตำนานซาบนเกาะลอยฟ้าน่ะได้ยินดังนั้นจึงอ่อยไปทั่วเมืองแต่ก็ยังไม่มีวี่แววของคนที่พอจะช่วยได้จนมาจบที่พ่อของแม่นางหัวทองซึ่งคำใบ้เกี่ยวกับตำนานนั้นอยู่ในบทเพลงที่ผมต้องทนฟังอยู่สักพักใหญ่ๆวกกลับมาที่กังหันอันเดิมที่เราเคยปุ้นๆใส่แต่ใบพัดมันหายไปนะค่อยว่ากันอีกทีละกันครับขอแวะตีดาบหน่อยเถอะไหนๆก็มาแล้วฝากลุงแกสอบไอเศษขยะนี่หน่อยไอเราก็ว่าจะจิกอะไรใส่กระเป๋าระหว่างรอซะหน่อยซึ่งไอตะลุงนี่ก็ซ่อมไวมันตัดต่ออ้าวเสร็จแล้วเหรอหลังจากผ่านการวิ่งมั่วซั่วสักพักใหญ่ๆกังหันที่ตามหานั้นถูกพบอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุโอ้ ไอหุ่นนี่มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองเป็นกรรมกรแบกหามสินะลอยกลับมาประกอบเครื่องเล่นให้เสร็จสรรพจึงได้เวลาเป่าปีอีกรอบเมื่อลมปากกระแทกปีอยู่ดีๆประภาคารอีกฝั่งก็โผล่ขึ้นมาอัดหน้าเราเฉยฮะซึ่งก็พอจะเดาได้แล้วล่ะรอบนี้เอาแบบเพื่อชีวิตหน่อยนะน้องดนตรีบรรเลงจบแสงไฟจากประภาคารได้สาดส่องมากระทบกระจกนำทางสู่ปลายอุโมงค์ให้คนมืดบอดอย่างเราได้ก้าวต่อไอ้พายุกากๆนี่ทำอะไรพี่ไม่ได้ดอกซึ่งข้างในโดมนั้นเกมปริศนาชวนปวดหัวยังคงตามหลอกหลอนอีกตามเคยสาด skill ใส่แท่นเพื่ออัญเชิญรูปปั้นในสภาพตั้งป้องกันเรียนเพลงใหม่จากครูอ้วนเสร็จไอ้เราที่ร้อนวิชาจัดจึงโชว์ของซะหน่อยดีดพิณในด่านป่าได้ไม่นานประตูสู่อีกโลกนั้นได้เปิดออกเห็นดังนั้นจึงแทงจึ๊กเข้าไป รู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ต่างโลกแล้วหลังจากนี้การเล่าเรื่องจะค่อนข้างไปไวหน่อยนะครับตามให้ทันละหน้าที่ของเราในงานนี้มีเพียงเก็บไอ้ลูกเวนี่ให้ครบสิบห้าอันซึ่งแต่ละอันนั้นค่อนข้างแบบว่ายากง่ายสลับกันไปนะครับผลลัพธ์ของความพยายามในครั้งนี้คือสร้อยคอดำน้ำนั่นเองสวมสร้อยให้กิฟเก๋พร้อมทั้งโดดจุ๋มแบบไม่รีรอซึ่งต้องมุดน้ำอยู่สักพักใหญ่ๆแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องความยืดยาวครับผมตัดเอาเฉพาะส่วนสำคัญมาเล่าให้ฟังแล้วกันพังงาบออกมาตัวยังไม่ทันหายเปียกประตูนี่จึงเล่นกลตามเคยให้วาดวงกลมเหรอมาอ่าเอ้ยมันน่าเป็นวงกลมด้วยแฮะหลังประตูนั้นเองสายตาเห็นกระดานกระโดดน้ำจึงไม่พูดพร่ำทำเพลงโดดจุ๋มทันทีซึ่งสระว่ายน้ำที่เราโดดจุ๋มลงมาเหมือนจะเป็นการเปิดแมปใหม่ส่วนการเดินทางนั้นแน่นอนอยู่แล้วมีเพียงจ้วงมาเรื่อยๆจนพบถังน้ำกับอ่ามันตัวอะไรอ่ะม้าน้ำเหรออ่ะกับม้าน้ำที่มาถึงก็ชี้หน้าสั่งงานทันทีว่าให้ไปช่วยหาน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้หน่อยสิผมก้มหน้ารับคำแบบไร้ทางเลือกยกจิ้มจ้วงแทงแบบไวๆพร้อมสาดน้ำวันสงกรานต์ลงไปทันใดนั่นเองไอตัวเวรนี่ก็ขยายร่างเฉยว้าวซึ่งก็ตามภาษาคนมีอารยธรรมเราช่วยเขาเขาช่วยเราน้ำตกจึงถูกเปิดออกเพื่อให้ลงดันอีกรอบแต่ช้าก่อนผมที่เริ่มจะรู้งานแล้วทุกอย่างมันไม่เคยง่ายแล้วครับจึงกลับมาซื้อกระเป๋าตังค์กับช่องเก็บของเพิ่มซะหน่อยโอ้อัปเกรดหนังสติ๊กด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ความชิบหายอีกครั้งกระโจนลงมาพร้อมฟาดไอ้โครงกระดูกทองนี่การตายแบบอนาถสอนอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆว่าไอ้นางฟ้าที่เราเคยยัดใส่ขวดสามารถชุบชีวิตเราได้แจ่มเบย นู่นนั่นนี่ตามระเบียบครับเอาจริงคือมันเยอะมากจนขี้เกียจเล่าอ่ะเอาเป็นว่าได้แส่มาแล้วว้าวงานนี้ได้เสียวแน่อีหนูน่าเสียดายที่มันใช้ฟาดตูสาไม่ได้มันมีไว้โหนไปมาเฉยๆหรือไม่ก็แค่เกี่ยวของไกลๆอะนะเอาตัวจุ่มน้ำสารพัดแถมอยู่ดีๆฉากทองๆก็กลายเป็นสีม่วงเฉย <laughs> นี่มันหนังซอมบี้ชัดๆมาก วิ่งลัดเลาะต่างๆมากมายคว้ากุญแจและจึงทำตัวรู้งานวิ่งเข้าห้องบอสทันทีด้านในนะเหรอคนเดิมครับเพิ่มเติมคือบอสอีกตัวร่างแรกว่าอัปลักษณ์แล้วพอโบกจนกลายเป็นร่างสองยิ่งแล้วใหญ่อีอีดาบนั่นไม่ได้ทำให้แกดูเท่ขึ้นเลยเทคนิคการซัดกับบอสนี่คือการล่อให้ดาบหลุดมือแล้วจึงคว้ามาสับมือมันเองเฮ้ยไอเกมนี่มันก็เดือดใช้ได้แฮะเมื่อฟันไปฟันมาจนมันเปิดใจให้คนอย่างเราผมจึงสวมวิญญาณคนโฉดสองพันสิบแปดย่ำยีหัวใจไอหุ่นนี่พอบอสตัวแตกแหวกประตูออกมาไอห้องเปิดผนึกรอบนี้มีบางอย่างแปลกๆไปไฟเขียวนั้นลุกพรึบขึ้นมาตรงหน้าแถมอีใหญ่ดวงจิตดาบนี่ก็ทำตัวเลิกลักไปแล้วไฟเขียวเฉยซึ่งไอ้ไฟเขียวที่โดนดูดเข้ามาเหมือนจะเป็นการอัปเกรดให้ดาบที่มีนั้นโหดขึ้นยาวขึ้นมาอีกสองนิ้วกับ damage อีกสองเท่าว้าวเยี่ยมเลยแถมด้วยสัญลักษณ์แปลกๆที่โผล่มาบนหลังมือพร้อมเดินก้าวต่อเพื่อรับคำใบ้ต่อไปกลับสู่แดนทะเลทรายอีกครั้งวงโคจรจะไม่ต่างจากเดิมมากนักเล่นเพลงให้น้องทรายฟังอะเดิมๆครับวิ่งเก็บเม็ดเขียวอากงเล็บเกาะเป้า ในที่สุดไอ้เป้าที่สงสัยมาตลอดเกมว่ามีไว้ทำอะไรก็ได้รับคำตอบสักทีว้าวเท่อะและแน่นอนเมื่อเกมให้อะไรมามันหมายความว่าต้องใช้ปลดล็อกอะไรสักอย่างเป็นแน่อ่ะมับเข้าให้ ยินดีต้อนรับสู่ทางลับของสองเราครับพอหัวออกมาทะเลทรายนั้นยังไม่จางหายไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านทั้งหลายอ้าวขึ้นเรือขอบคุณไอ้หุ่นกระป๋องนี่ที่ช่วยเป็นพลขับให้ซึ่งที่เห็นว่าขับอยู่บนทะเลนั้นเป็นเพียงภาพหลอนของหินย้อนเวลาเท่านั้นเองคือเมื่อก่อนมันเคยเป็นทะเลอะนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วเป็นได้แค่เพื่อนกันนะครับบอกให้กัปตันหยุดที่ปั๊มปตทแวะจอดที่เกาะแรกมับเข้าอีกหนึ่งเข้ามาข้างในแป๊บครับเดี๋ยวจะให้ดูอะไรเด็ดๆอ่ะแป๊บหนึ่งนะอ้าเกือบโดนแมลงแดกและหลังจากนั้นน่ะเหรอตายไปซะ ส่วนเกาะถัดมานั้นเป็นรถไฟเหาะกลางทะเลทรายดูจะเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยไม่ผมก็แค่เบื่อเปิดประตูกับเล่นปริศนาแล้วอ่ะไอ้แมงป่องนี่อีกแล้วมาอีหนู <laughs> คุณตำรวจมันจะข่มขืนผม <laughs> พออีซ่าบ้าพลังนี่กลิ้งลงไปจึงได้เวลาล่องเรือกับหุ่นกระป๋องต่อแก้ปริศนานิดหน่อยและไอ้ปากฉลามนี่จึงได้อ้าออกถ้าทุกๆท่านอยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมเชื่อเถอะครับงงไปตามๆกันแน่นอนตกลงมาให้เราทำอะไรฟะจนกระทั่งกระสุนแม่นแรกลั่นออกไปอ้อยแม่ย้อยคงจะเดาออกหรอกไม่ได้อ่านคำใบ้เว้ยซึ่งงานปล้นสะดมเป็นพรสวรรค์อันดับต้นๆของเราเลยพอยิงหมับเข้าไปไอเรือเวนี่ก็ได้ปรากฏตัวออกมาส่วนด้านในนั้นมีปริศนาวิ่งวนจำนวนมหาศาลที่ให้ตายเถอะรักกันมากนักหรือไงเนี่ยเกมปริศนาเนี่ยพอกันทีตัดข้ามมาเลยแล้วกันครับแทรกตัวระหว่างช่องออกมาไอ้บอสหัวโจกนั้นยืนแก๊กรออยู่เบื้องหน้าเรื่องความเท่นั้นเข้าใจแต่ควรเก่งตามด้วยสิฟะงานนี้เป็นบอสที่ง่ายที่สุดที่เคยแยงเลยครับวันหลังอย่าเก๊กให้มากเข้าใจปะทธธธนู กว่าจะได้อาวุธระยะไกลมาเพ้อจะร้องไห้แต่ใจเย็นด่านนี้บอสไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแถมด้วยความรู้งานจึงขอแวะนั่งเพิ่มเลือดแป๊บเสียบกุญแจเข้าไปไอ้หนวดหมึกที่เสนอหน้าออกมาเป็นเส้นๆโอเคดูจากจำนวนหนวดแล้วน่าจะนานขอไปฉี่แป๊บครับอ่ามาพร้อมละหนวดเมื่อกี้มันแค่การขู่เฉยๆข้างนอกประตูต่างหากว้าวแม่งโคตรบ๊อบมาเล่เลยด้วยพลังอำนาจแห่งอะไรบางอย่างผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมรอบนี้ถึงไม่ตายเลยจะว่าเก่งก็คงไม่ใช่เพราะจอยยังกากเหมือนเดิมเลยไม่มียาใดๆโดนกระดกในการสู้ครั้งนี้ผมถกมีดสั้นยาวคืบกว่าคว้ามาแยงตามันอ่ะเรียบร้อยอ่าทุกอย่างเหมือนเดิมครับเก็บหัวใจยิง skill เปิดเตาครั้งนี้ skill ที่เพิ่มเข้ามาเหมือนจะเป็นพวกแนวสแกนหาของตาม map อะไรอย่างนั้นเลยนะเพื่ออีหุ่นคำใบ้ก็ตามเดิมเลยมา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 ไปกันต่อครับศึกที่ใกล้เข้ามาคนบางระจันอย่างเราจะมาให้เตรียมการนั้นคงจะยากธนูลูกรักจึงโดนอัปเกรดแบบเต็มเหนียววาร์ปมาเล่นสามชาติที่เมืองภูเขาไฟเก็บมาได้กินเรื่อยๆพอแล้วเบื่อต่างหูทนไฟ map ใหม่ที่ถูกเปิดนั้นคือด้านในของภูเขาไฟนั่นเองครับช่วยไอ้ตุนนี่นิดหน่อยกรงเล็บดำดินที่ตกมาอยู่ในมือเราและแน่นอนเกมปริศนาอีกตามเคยสวมวิญญาณขอมดำดินแก้ปริศนาเพื่อปลดกุญแจห้องบอสเสียบรูลงไปคนเดิมๆกับฉากเดิมๆที่เริ่มทำผมเลี่ยนจะอ้วกหน่อยๆแต่เพิ่มเติมมาอย่างหนึ่งคือเฮียแกลงมาไฟเองเลยอันนี้ละง่ายๆจ๊ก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  จักแจกอัปเกรดตามระเบียบเปลี่ยนฉากมาไวๆณวิหารแรกสุดเลยที่มีอีป้าใช้พลังแห่งฝ่ามือสัญลักษณ์เพื่อเปิดเสาวิหารแต่สถานการณ์โลกภายนอกนั้นดูท่าจะไม่ค่อยดีเสาที่เคยผนึกบอสไว้ในตอนต้นใกล้จะชิบหายเต็มทีบวกกับไอ้ใจแอนนี่ที่บอกจะร่วมด้วยอีกแรงยิ่งทำให้เรื่องแย่เข้าไปกันใหญ่รอบนี้ไอ้นอนนี่ไม่เหมือนเดิมเฮ้ยมันมีแขนด้วยการล้มมันนั้นยังคงใช้ระบบเดิมครับคือการฟันในถุงน้ำเชื้อที่เท้า <laughs> จริงๆมันคือเล็บนะแต่ผมมองยังไงมันก็เป็นถุงน้ำเชื้อชัดๆเลยอีกอย่างที่เพิ่มขึ้นมาคือมันมีท่าปีนด้วยครับซึ่งไอ้เราก็แค่ยิงบอมลงไปให้ล่วงลงมาก็เป็นอันเสร็จสับกลับลงดินไปซะและอย่าเสนอหน้าผุดขึ้นมาอีกโอเคโอเคมาทำงานที่ค้างค้างไว้กันต่อใช้พลังฝ่ามือยูไรเปิดผนึกนี่ซึ่งไอแอนิเมชันนี่ก็คิดว่าเราจะทึ่งในความอลังการของมันแม่งเล่นซะนานเลยเฮ้ยพอแล้วอ่ะโอเคเยี่ยมเลยว้าวประตูมิติอีกฝั่งของประตูแม่นางหัวทองนางเอกได้รอเราอยู่อีกอย่างที่ลืมบอกไปครับประตูที่ผมเพิ่งฝ่ามาคือประตูกาลเวลานะเพราะงั้นอีนางนี่ก็คงเป็นแม่นางในอดีตเป็นแน่สาวจมูกโตนี่จึงสาธยายตามภาษาไกด์นำเที่ยวว่าเทพธิดาสูงสุดวงเล็บ H ครับเรียกย่อๆได้ผนึกจอมมารไว้ส่วนเทพธิดา H นั้นได้กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์แต่ก่อนจะลงมาสู่ชีวิตดีๆที่ลงตัวได้สร้างดาบพร้อมดวงจิตเอาไว้ตามหาผู้กล้าในกำยานให้ทายครับใช่นางเอกนี่แหละเป็นเทพธิดาละทำไมผมถึงไม่เซอร์ไพรส์เลยนะรับศีลกันเสร็จดาบที่แท้ทรูจึงได้เผยตัวออกมาซึ่งตัวเธอนั้นยอมสละกายหยาบเพื่อกลายเป็นผนึกไว้ฝังจอมมารจนกว่าเราจะปราบมันลงได้ไม่ที่รักยังไม่ได้คืนเงินเลยอ๋อโทษผิดเรื่องเกมจีบสาวโผล่มาอีกรอบเพื่อความน้ำเน่าว่าให้เราสัญญาว่าจะให้ปลดผนึกนางออกมาให้ได้ฉันสัญญา น่าจะไรขอแชร์นะคะกลับมาเล่านิทานให้พ่อนางฟังว่านางสบายดีแค่โดนผนึกตลอดกาลแค่นั้นเองต่อมาด้วยท่านอาจารย์กับ quest ที่ยากที่สุดในเกม <laughs> quest บินไงล่ะเวทเอ้ยทำ quest มาเอาฟักทองยักษ์สีทองและจูงกรรมกรเข้าสู่พายุฝนฟ้าคะนองทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อลอยตัวเวรนี่ออกมาอู้นี่สิเรียกอลังการเริ่มอย่างแรกเลยคือบินไปชนไอ้ปรสิตพวกนี้ให้หมดจนไอ้ตัวน่ารังเกียจร่างหลักเสนอหน้าออกมาซึ่งความอัปลักษณ์ยิ่งทวีคูณเข้าไปกันใหญ่ส่วนด้านวิธีการจัดการก็แค่ตีกระสุนย้อนกลับไปโดนหูกับตามันให้ครบที่เหลือมีเพียงใช้กระบวนท่าลิงฟันดาบ ตัวแตกไอ้วานที่พอหมดเรื่องปรสิตเห็บเหาไปจิตใจจึงกลับมาดีอีกครั้งซึ่งไอ้ตะลุงวานนี่มาพร้อมกับคำใบ้ว่าถ้าจะรวบรวมพลังให้เทพธิดาต้องใช้บทเพลงอะไรสักอย่างนี่แหละที่เกฝากไว้กับมังกรทั้งสามตัวแถมมังกรแต่ละตัวนั้นกระจัดกระจายไปตามแมปต่างๆบนพื้นโลกโอเคงั้นมาเริ่มกันที่วิหารแรกละกันพอโดดยบลงมาไอ้ผนึกนั่นก็พังอีกแล้วมันจะอะไรกันกันนักกันหนานะแต่รอบนี้ง่ายกว่ารอบก่อนว้าแค่ยิงตัวเองลงไปล่อนบนหัวมารพร้อมทั้ง อ่ะเรียบร้อยใครก็ได้ช่วยหยุดมันทีมันผุดมาไม่เลิกไม่ลาเล ยพอจบหนึ่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมักจะเกิดขึ้นเสมอเพื่อไม่ให้เสียเวลาดีดตัวไปสู่ป่าใกล้ๆที่อยู่ดีๆน้ำก็ท่วมเฉยตัวยังไม่ทันหายเปียกม้าน้ำตัวเดิมนั้นทำท่ารอเราอยู่ก่อนแล้วโอ้นั่นอะไรอ๋อไอ้หนูนี่เองตกลงเฮียเป็นมังกรเหรอเนี่ยผมที่ขอร้องแบบดีๆพี่ช่วยสอนร้องเพลงหน่อยได้ไหมฮาฟไอ้มังกรนี่ก็ชอบทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องยากอยากได้เหรอก็เก็บเอาสิเอาให้กันดีๆมันจะนอนไม่หลับเรื่องไงฟะดูจากโน้ตที่ให้มานานแน่นอนตัดข้ามมาเลยแล้วกันครับบทเพลงที่ได้มาค่อนข้างลึกซึ้งจนบรรยายไม่ได้ฟังเองแล้วกันคามิตาบรูสคามิตาบรัสครับพอครับโทษเดี๋ยวโดนดราม่าโทษทีทาดา เรียนรู้ท่อนแรกของเพลงคามิลตัมบรูสเรียบร้อยหลังจากฟังบทเพลงชวนอภิรมย์แล้วจะไม่ให้ฟังต่อนั้นคงยากเสียดายที่โลกไม่เป็นใจภูเขาไฟเจ้ากรรมระเบิดขึ้นพร้อมโยนเราออกไปแถมตื่นขึ้นมาอีกทีของก็หายหมดตัวเลยเวนเอ้ยขอบคุณในตุนแปลกหน้านี่ที่ให้ยืมกรงเล็บมาอีกอ่านก่อนจะฟังเพลงต่อคงต้องไปเอาของที่หล่นไว้ก่อนนะนะเอาเป็นสรุปว่าหยิบมาเรียบร้อยแล้วกันครับคือมันไม่ได้มีอะไรนอกจากเดินนะนะต่อกันด้วยมังกรไฟที่คลานลอยอยู่ด้านในมันสงสัยในความใคร่ในบทเพลงคามิลตัมปรัสว่าอยากเรียนจริงๆเหรอมันยากนะท่อนแรปอ่ะเราก็ไม่หวั่นอยู่แล้วเรื่องความจังไรอ่ะเฮียแกเลยยอมใจอ่อนร้องให้ฟังเสียใจครับไปฟังใน YouTube เอาเพลงท่อนสอนคามิลตัมปรัสเรียบร้อยยูเทิร์นโค้งใหญ่ๆสู่เมืองทะเลทรายหลังจากโหนตัวอย่างต่อเนื่องจนมาหยุดที่รูนี่และมันคืออุปสรรคที่ต้องบอมทิ้งครับแม่ยินดีต้อนรับสู่เหมืองเก่าผมชำเลืองสายตาไปเห็นโครงกระดูกมังกรที่กำลังนอนอาบแดดอยู่จึงถือวิสาสะไปถามทางซะหน่อยแถมเฮียแกก็ยิงใช้ได้ไม่พูดไม่จาเลยเฮ้ยซึ่งนั่นเป็นหน้าที่ของเครื่องย้อนเวลาไอ้ปุ๋ยมังกรนี่จึงได้ลุกขึ้นมาพูดคุยกันได้สักทีตะลุงนี่แกบอกไม่ค่อยสบายหาผลไม้มฤตยูอะไรสักอย่างมาให้หน่อยสิอ่ะตามนั้นจึงเกียดงอแงแล้วทุบหินสองสามเปาะและจึงแงะเมล็ดพันธุ์ไปปลูกไว้ในวิหารอดีตเริ่มซับซ้อนแล้วนะครับตามไม่ทันนะครับหลังจากนั้นจึงใช้ประตูมิติข้ามเวลามาสู่อนาคตตอนที่ต้นไม้มันโตแล้วถ้าอเวนเจอร์ทำได้งานนี้คงไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ใช่ไหมไม่ว่าจะได้มายังไงแต่ได้ก็คือได้ละฟะเวียงผลไม้มฤตยูมับเข้าปากไปอ้าวให้อาหารเสร็จแล้วยังไงต่อล่ะเฮียแกจึงแรปท่อนสุดท้ายของเมคามิลตาบรูซชุดใหญ่ๆใส่กระเพราด้วยซึ่งแถมมาพร้อมพลังของน้ำลายที่พุ่งอัดหน้าแบบไม่พักทำให้ได้เพลงคามิลตัมปรัสมาครบแล้วตัดภาพมาที่ไอวานนี่เฮียแกจะได้มีประโยชน์สักทีหลังจากเอาเพลงมาส่งการบ้านให้ฟังแรปได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละไอ้มังกรที่เหลือเหมือนคันปากอยากแรปด้วยเลยร่วมวงคามิลตัมบรูซกันใหญ่ฮ่าซึ่งเดินมาดีดพินแบบนี้เดาออกแล้วเราว่าต่อยังไงต่ออ่าเรื่องมันเริ่มซ้ำซากแล้วนะเนี่ยเปลี่ยนมาเอาหินที่ได้มาประกอบใส่เครื่องยิงให้เข้าที่เตรียมตัวนะครับทุกๆคนสตรีมีครรภ์อย่าร้องทักเดี๋ยวของจะเข้าตัวใครเป็นโรคหัวใจควรปิดตาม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 า อืมอายอย ว้าวแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูกเวรนี่จะไปโดนจุดเสียเข้าให้หรืออย่างไรทำไมมันแตกอะไรแฉกขนาดนั้นแล้วน่ะทะลักเลยน้องเบาได้เบาเฮ้ยด้านในวิหารที่ล่อนจ้อนจนหมดเปลือกมาพร้อมหน้าที่ต่อไปของผู้กล้าชุดเขียวนั่นคือการแทรกตัวมากวาดสายตาตามหาพลังที่เทพธิดาสูงสุดนั้นซ่อนเอาไว้ด้วยการ แก้ปัญหาครับใช่แต่รอบนี้ดูจะมีอะไรหน่อยไม่ใช่แค่สับคันโยกนะเวลาโคตรนานได้ผ่านไปคนโง่จึงแก้ปัญหาได้เสร็จสรรพซึ่งนั่นหมายถึงเมื่อเล่นเกมปริศนาวางห้องแบบไหนไว้แล้วก็จะเจอห้องแบบนั้นเลยครับภายในไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอะนะวาร์ปมาห้องสุดท้ายเลยแล้วกันและนี่คือพลังขั้นสุดท้ายที่ใช้เวลาในการเล่นกว่าหลายสิบชั่วโมงเพื่อให้ได้มาแถมไอ้สัญลักษณ์บนมืออยู่ดีๆมันก็มีชีวิตวิ่งพลาดไปแสดงฤทธิ์เดชเฉยเกาะวิหารมัดดาวเหนือนั้นตกลงมาสู่พื้นตอนแรกไอ้ผมก็ตกใจเฮ้ยนี่เราทำเมืองก็พินาศเหรอฟะเนี่ยแต่เสียใจที่ไม่ใช่ครับมันมีเพียงแค่เกาะเดียวที่เป็นเกาะรูปปั้นเท่านั้นที่ตกลงมาอ๋อโล่งไปซึ่งนั่นดูจะตรงกับคิวพอดีไออสูรเวรนั่นงอกออกมาอีกแล้วเพราะงั้นถ้าพูดแล้วไม่ฟังก็พินาศไปซะ ตั้ม เมื่อเกาะมาเสิร์ฟถึงที่จึงเดินเข้าไปแบบรอเท่แถมห้องที่ผนึกหัวทองไว้ก็ได้เปิดออกซะด้วยผนึกสีตุนๆแตกกระจายออกพร้อมแม่สาวที่ตื่นออกจากฤทธิ์ยาสลบแต่ไม่ไหวแล้วไม่เดินนานหมดแรงเขาอ่อยในเธอโอ๊ยอ่ะหมับเข้าให้ทำไมจังหวะนี้ไม่จับอะครับอ่ะจับมือครับจับมืออ้าวอ้าวไงไงอยู่ดีๆเดินได้แล้วเลยนะเอ้ยอ่อยเก่งใช้ได้อย่าบอกใครเชียวแหมแหมดีใจกันได้ไม่นานไอตัวเวนี่ก็โผล่มาอีกแล้วเอาล่ะทุกคนวิชาอเวนเจอร์กลับมาอีกครั้งตั้งใจฟังนะคะนักศึกษาไอ้หนุ่มนี่ลักพาตัวหัวทองไปเพื่อปลดล็อกในอดีตครับเพราะผนึกในปัจจุบันโดนเกาะขยี้ไปแล้วไงล่ะแม่อ้าวยิ่งฟังยิ่งไม่เข้าใจผมขอ drop วิชานี้แล้วกันครับครูไอ้ใจแอนที่พยายามขัดขวางด้วยการเต้นสะบัดสะโพกซึ่งแน่นอนไอ้กากที่ทำได้แค่นั้นแหละครับแต่คงต้องเบรกเรื่องจริงจังไว้ก่อนไอ้เฮียครับขอโลอันหนึ่งครับไม่ต้องใส่ถุงนะผมชอบสดอ่าถึงไหนแล้วนะอ่าใช่แล้วโดดตามคนชั่วข้ามประตูกาลเวลาไปซอยออกมาจากวิหารซึ่งคนชั่วนั้นได้ใช้การเวทมนต์ดาบผนึกแห่งแสงทำให้เราไม่สามารถโจมตีได้สาม turn ที่น่าตกใจไปกว่านั้นไม่ใช่ไอ้เวทมนต์เวนี่มันคือไอ้ท่าเวนี่ต่างหากแม่น่าจะเปิดเพลงคามิลตัมปรุสไปด้วยคงจะเข้ากันน่าดูนะแถมไอ้ท่าพิลึกพิลั่นนั้นดันได้ผลด้วยพวกสมุนจำนวนมากถูกเสกออกมาแต่นั่นก็ทำได้แค่คันคันพระเอกบวกสิบอย่างเราแค่นั้นแหละดูท่าไอ้หนุ่มนี่เริ่มจะเอาจริงแล้วเฮียแกจึงกลายร่างเป็นมนุษย์เหล็กไหลมาปล้ำกับเราเวเอ้ยไอ้ท่าโดดแทงนี่ก็ใช้ยากเหลือเกินนี่จะจบเกมอยู่แล้วนะยังใช้ไม่ติดเลยเนี่ยโอ้โหสักทีเถอะแม่ย้อยการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดพูดเล่นนะครับจริงๆก็แค่ผลักมันให้ไปชนขอบวงก็แค่นั้นเองอีกอย่างที่ได้เรียนรู้ในตอนสุดท้ายของชีวิตว้าว โลแมมโคตรเด็ดทำไมผมถึงไม่ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกๆกันนะแพ้ไปหนึ่งยกพอยกสองระฆังตีเป้งมันมาพร้อมกับดาบยักษ์อีกอันซึ่งขนาดไม่สำคัญนี่หนูแรงดันและความถี่ต่างหาก แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่การยื้อเวลาของมนุษย์เหล็กไหลเท่านั้นเองมันกลับมาแล้วพร้อมความตุยนุ้ยไม่มีแขนและนั่นแค่การเริ่มต้นอีหัวทองนั้นโดนดูดดวบๆเข้าไปเจ้ามารที่แท้ทรูจึงได้ถือกำเนิดขึ้นแถมแม่มหล่อเท่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวความจริงที่เผยออกมาปรากฏว่าไอ้มนุษย์เหล็กไหลนั่นคือดวงจิตดาบเหมือนกันที่เรามีนั่นแหละส่วนตอนนี้เนี่ยเหรอมันได้กลับไปสู่เจ้าของเดิมของมันเรียบร้อยแม่นางหัวทองที่หมดประโยชน์แล้วจึงโดนโยนทิ้งไปใจแอนวิ่งสี่คูณร้อยเมตรชายเดี่ยวลูกผสมมารับไว้ทันพอดีเมื่อหมดปัญหาพะวงใจงานชกจึงดูสบายใจขึ้นเยอะแต่ยังครับมันบอกไปเจอกันที่สังเวียนที่คู่ควรงั้นดีเลยผมจะได้ช็อปอะไรสักหน่อยจ่ายตังค์เสร็จจึงว้ามาอย่างรวดเร็วมุมกล้องแม่งก็แสนจะ epic ผู้กล้าท้าจอมมารภาพที่ทุกคนเห็นคือรอบสองครับที่ผมสู้กับมันนะนะส่วนรอบแรกอะนะ ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะทีนี้เราจำท่ามันได้หมดแล้วละมาการต่อสู้ค่อนข้างซ้ำๆครับดังนี้ฟัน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 อ่ะกัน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 จนร่างแรกหมอบไปเข้าสู่โหมดเทพเจ้าสายฟ้าไอ้ร่างนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยง่ายกว่าเดิมอีกขอบคุณบาลานุภาพของโลกการสายฟ้าครับก็มาดิฮาฟเฮ้ยโล่แตกเวแล้วไงไม่มีโล่ก็ไม่มีฟ้าทักษะวิ่งสู้ฟัดแต่เก่าแก่ยังคงใช้ได้อยู่โดดแทงอยู่นานไอ้แม่มก็ไม่ยอมโดนสักทีเฮ้ยแพ้บ้างดีจนในที่สุดมันก็หมดแรงกลิ้งหนีแล้วก็จะจักโดนเข้าให้ตามภาษาตัวร้ายที่พ่ายแพ้
ข้าจะกลับมาใหม่บลาบลาบลา
ตัวแตกดูดพลังแห่งความมืดลงสู่ดาบแห่งความรักพร้อมถึงเวลาปักดาบลงที่ที่มันควรอยู่สักทีการล่ำลาได้เกิดขึ้นที่แฝงมาด้วยคำเชื้อเชิญเฮ้ยน้องสาวมาด้วยกันเถอะพี่อยากมีน้องไว้ข้างกายไอ้หัวทองนี่ไม่อยากไปด้วยจึงทิ้งของไว้ให้ดูต่างหน้าแทนกลับสู่ปัจจุบันประตูมิติถูกปิดลงเหลือเพียงยายเฒ่าที่ยืนเหี่ยวรอเราอยู่ซึ่งกำไลที่นางมีเหมือนกับที่หัวทองให้ไว้เปียบชัดเลยจึงฉากนี้แบบโอ้ยโทษไหนพี่เคยมีคนรอพี่มาเป็นหลายร้อยปีวะ ไม่เอาพีทไม่ร้องไม่เอาจบไม่บริบูรณ์ครับอย่าเพิ่งลุกไปไหนรอดู end credit ด้วยเด้อทั้งหมดที่ใช้ให้ดูนั่นคือมันเป็นเรื่องราวทั้งหมดของหัวทองว่าไปเจออะไรมาบ้างระหว่างที่เรากำลังวิ่งสู้ฟัดอะนะฮ่าหนังจบแล้วอย่าลืมหยิบแก้วกับป๊อปคอร์นออกไปด้วยนะฮาฟและนั่นคือทั้งหมดใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเกม Zelda Skyward Sword ถ้าจะมีสักเกมที่กินเวลานานโคตรก็ไอเกมบ้านี่แหละอันดับต้นๆเลยแม่อุตส่าห์ดูกันจบขนาดนี้ผมว่าคอนเทนต์ใน channel กระเทียมเจียวคงถูกใจคุณไม่ใช่น้อยเลยล่ะวันไหนผ่านมาก็แวะมาทักทายกันบ้างล่ะบาย